เป็ดน้ำ ถ้าบ้านเฮาจับกินเด้นี่ เห็นสองตัวแม่น้อยจอดพักเยี่ยวนะคะ จอดพักเข้าห้องน้ำก็เลย เอาขนมปัง เอาขนมปังที่เหลือจากกินตอนเที่ยวนะคะ มันยังกินได้อยู่ แต่ว่าเอามาให้นกนะคะ เอามาให้นกเป็ดนะคะ นะคะ ปกติมันสิมีเป็นฝูงเด้อพี่น้อง ก็ตามริมสระน้ำจั่งซี้ จับบ่ได้เลยค่ะ ถ้าจับผิดกฎหมายนะคะ คันแม่นบ้านเฮามันเรียบร้อย มึงเสร็จ พวกใส่คุเอากลับบ้านแม่นบ่พี่น้อง แหม มันฉลาด ขนมปังแข็งเอาไปแช่น้ำก่อน เห็นบ่พุ้น ฉลาดเด้ล่ะ ขนมปังแข็งมันคาบไปแช่น้ำก่อน มันจั่งสิได้กินง่ายๆ เบิ่งดู ความน่าฮักของมัน นี่คือร้านอาหารนะคะ จุดพักรถนะคะ อยู่ใกล้ๆเมืองแม่น้อยอยู่แล้วนะคะ อีกประมาณ 10 กิโลนะคะ อีกประมาณ 10 กิโลก็ถึงนะคะ เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ริมน้ำ มันฉลาด เห็นบ่พี่น้อง มันเอาลงไปใส่น้ำก่อน เห็นบ่ เอาลงไปแช่น้ำให้มันนุ่มแล้วจั่งกิน โอ้ มันฉลาดกว่าคนอีกพุ้นน่ะ เห็นบ่ แม่น้อยสิโยนลงไปอีก ค่ะ โยนลงไปให้มันเบิ่งเด้อ มันสิคาบไปใส่น้ำ นั่น ฉลาดบ่พุ้น คาบไปแล้ว คาบไปใส่น้ำ เห็นบ่ มันแข็ง เห็นบ่ มันดึกไปพุ้นน่ะ มันเอาไปแช่น้ำ เห็นบ่ มันฉลาดบ่นั่นน่ะ ใส่ iPad ถ่ายนะคะ ยืนถ่าย <laughs> มันเก่งกว่าคนเลยเดี๋ยวนี้ เห็นมันความฉลาดของมันติล่ะ วิวทิวทัศน์พู้นสวยงาม นี่ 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 มันบ่ย้านคนพร้อมเด้ มันเหลือแม่น้อยก็จะเอาให้มันจนหมดนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาบ้านแล้วนะจ๊ะ จะโยนให้มันหมดนี่แหละ เดี๋ยวไปซื้อให้พ่อใหญ่ใหม่ นี่ก็เฮาไปเททิ้ง เห็นบ่ล่ะ ลางเทื่อ คันไป เมื่อกี้บ่เห็นเด้ แม่น้อยเข้าห้องน้ำออกมา พ่อใหญ่ว่า มันต้องการขนมปัง ว่าซั่น เธอเปิดรถ เดี๋ยวฉันสิย่างไปเอามาให้ ก็เลยย่างไปเอามาให้มัน สงสารมันเนาะ อิ่มเลยแหละมื้อนี้ อิ่มจนจุกแล้วมึงมื้อนี้ ขนมปังเคิ่งถุงพุ้นน่ะ <laughs> มันสิคาบลงไปน้ำ มันก็ฉลาดอยู่ อีกหนึ่งการบอกเล่าระหว่างการเดินทางนะคะ เห็นบ่คะ มันลงไปแช่น้ำ เห็นบ่คะ มันบ่โง่นะคะ มันฉลาดคือหยังนี่นะคะ หนึ่งบอกเล่า หนึ่งการเดินทางนะคะ กลับบ้านกันเฮาบัดนี้ อีก 10 กิโลนะคะ มือถือคารถ คลิปค้างไว้อยู่ในรถนะคะ ก็เลยเอา iPad ลงมา GoPro ก็อยู่ในกระเป๋าพุ้น นี่นะคะ เดินกลับรถแล้วนะจ๊ะ พู้นพ่อใหญ่ แม่งยางสิไปเข้าห้องน้ำ นี่น้อยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่วิวทิวทัศน์เห็นบ่คะ อีกหนึ่งจุดในการมองจอดพักรถนะคะ อีกหนึ่งจุดสำหรับจุดจอดพักรถนะคะ ย่างไปเอาขนมปังให้นกเป็ดน้ำ บ่เห็นในตอนแรกอะนะ พ่อใหญ่ซี้ว่านั่นน่ะ นก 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 ว่าซั่น ย่างมาเอาขนมให้รถให้ เห็นบ่คะ ตรงฝั่งทางนั้นก็เป็นจุด เห็นบ่คะ ฝั่งพู้นที่เป็นแหลมๆ นั่น ฝั่งทางนั้นก็เป็นจุดพักรถอีกฟากหนึ่งนะคะ คนละฝั่งถนนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถซื้อขนม ซื้อกาแฟ ซื้ออาหารทั่วไปนะคะ กินได้นะคะ ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บจุ๊บ ถึงบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วจ้า ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย